สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขณะนี้เวลา 3:05 น.นะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2025 นะครับ EP นี้มาอยู่ที่ฟุตบอลไทยลีก 1 นะครับเตะครบเรียบร้อยแล้วครับอาทิตย์นี้นัดที่ 13 นะครับ มีเลื่อนอยู่ 1 คู่นะครับมีเลื่อนอยู่ 1 คู่คู่ BG นะครับกับพลังการ FC นะครับเนื่องจาก BG เนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้ครับจะลงฟาดแข่งกับพลังการยังไงก็ยังไงอยู่อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มีแข่งอยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ขึ้นเหนือไปที่สุโขทัย FC นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Bangkok United แม่สุโขทัย FC นะครับ เมื่อเล่นอยู่ในบ้านแล้วก็จะแข็งแกร่งมากเลยนะครับแบ่งกันไปนะครับทีมละ 1 คะแนนนะครับเสมอกันไป0-0นะครับณขณะนี้นะครับแอดมินกำลัง ดูหน้าจอทีวี คู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ว่ากันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ต้องการอีก 6 แต้มใน 2 นัด เพื่อ ต่อชีวิตการคุมทีมของ การเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งแมตช์นี้ไม่มีโมซาร่านะครับโมซาร่าโดน drop ไปนะครับ ก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันแล้วเพราะว่าโมเมนตัม มันยังไม่มานะครับฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับโจโกเมสลงมาโอ้โห นานแล้วไม่ได้เห็นโจโกเมสลงมาละ อิซักก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับ ก็ ลองดูว่า จะเป็นเช่นไรนะครับมีฟอเรนเวียสนะครับหายเจ็บกล้ามเนื้อลงมาละ อิซักได้บอลแล้วก็โดนแย่งเหมือนเดิมนะก็ประมาณนี้ฮะแมตช์นี้เดาว่า แอดมินเดา น่าจะมีแต้มนะครับ ไม่1แต้มก็3แต้มนี่แหละ เดี๋ยวจังหวะนี้ ผ่านไปครับก็ยัง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ก็ ต่อที่ไทยลีก1นะครับคู่ที่2นะครับคู่ที่2นะครับแชมป์เก่านะครับไปที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี FC นะครับผลปรากฏว่า บุรีรัมย์เอาชนะไป2-0เก็บ3แต้ม หนีไปอีกแล้วครับแหมก็หวังว่าราชบุรีจะขึ้นมาเบียดซะหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ ก็ส่งผลให้บุรีรัมย์เนี่ยเก็บแต้มเพิ่มได้อีก3แต้มเป็น31คะแนนนะครับ31คะแนนส่วนราชบุรีอยู่ที่4นะครับ มี23คะแนนเดี๋ยวเรามาสรุปผลโดยภาพรวมกันก่อนแล้วกันนะครับอันดับ1คือบุรีรัมย์นะครับวันนี้เก็บได้3แต้มนะครับแข่ง12ชนะ10เสมอ1แพ้1นะครับมี31คะแนนนะครับ อันดับที่ 2 คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 25 คะแนนนะครับ ก็ตามหลังจากฝูงและเล่นเหมือนกันเป๊ะกับฤดูกาลที่แล้วเล่นมากกว่า 1 นัดนะครับแข่ง 13 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 2 นะมีอยู่ 25 คะแนนนะครับ ก็ตามหลังบุรีรัมย์อยู่ 6 แต้มนะครับ อันดับที่ 3 คือการท่าเรือ FC นะครับการท่าเรือเนี่ย โชว์ฟอร์มเก่งครับเอาชนะ PT ประจวบที่3อ่าวสเตเดียม1-0ครับ แมตช์นี้ถือว่า กามาทำทีมได้ดีมากเลยครับสามารถเอาชนะ PT ประจวบไปได้1-0นะครับเก็บ3แต้มได้ทำให้การท่าเรือนี่ณขณะนี้อยู่อันดับ3มีอยู่24คะแนนนะครับชนะ7เสมอ3แพ้3นะครับ อันดับที่4นะครับราชบุรีนะครับแมตช์นี้แพ้กับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-2นะครับในแมตช์ไปเยือนนะครับ แข่ง12ชนะ7เสมอ2แพ้3นะครับมีอยู่23คะแนนนะครับ อันดับที่5คือระยอง FC นะครับมี20คะแนนนะครับเฉือนเอาชนะ ฉลามชนในแมตช์เขาเรียกว่า บิ๊กแมตช์ทางภาคตะวันออกว่างั้นดาร์บี้แมตช์นะครับ ในขณะนี้มี20แต้มนะครับสำหรับระยอง FC นะครับ แข่ง13ชนะ5เสมอ3แพ้3นะครับมี20แต้มฤดูกาลนี้มาดีมากเลยนะครับ มาดีมากเลย อันดับที่6นะครับ BG ปทุมนะครับอาทิตย์นี้เลื่อนนะครับไม่มีแข่งกับพลังการ FC นะครับยังอยู่อันดับที่6อยู่นะมี19คะแนนด้วยกันชนะ5เสมอ4แพ้3นะ แหมอีซักได้งานยิงก็นู่นนะครับ บุญบังไฟครับ ข้ามคานเหินข้ามคานไป อันดับที่7คือเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแมตช์นี้เนี่ยพลิกล็อกไปแพ้กับ กิเลนผยองนะครับเมืองทองยูไนเต็ดไป0-2ถือว่าคาบ้านนะครับ12นัดชนะ4เสมอ5แพ้3นะครับสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่17คะแนนนะครับ อันดับที่8นะครับต่อพิฆาตนะครับ PT ประจวบนะครับแมตช์นี้แพ้กับการท่าเรือคาบ้านเลยนะครับ0-1นะครับมี17คะแนนเช่นกันนะครับแข่ง13ชนะ4เสมอ5แพ้4นะครับสำหรับโคเตี้ยนะครับ17คะแนน อันดับที่9นะครับสุโขทัย FC นะครับวันนี้เสมอกับแบงคอกยูไนเต็ดไป0-0เพิ่มขึ้นมา1แต้มเป็น15คะแนนนะครับแข่ง12ชนะ3เสมอ6แพ้3นะครับมีอยู่15แต้มนะครับ อันดับที่10ครับอุทัยธานีโอชอฟอร์มหรูครับถล่มนครราชสีมา FC หรือสวัสดิ์แคทไป7-0นะครับทำให้โค้ชละนะครับอิสระศรีตโรลาออกไปเลย คือแสดงความรับผิดชอบเหมือนกันนะครับแข่ง 13 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 14 แต้มนะครับโอ้ มีรถจ็อกซิกทำทีมได้ดีนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาดึงอุทัยธานีจากท้ายตารางขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10แล้วตอนนี้ อันดับที่ 11 นี่ครับโชว์ฟอร์มดีเช่นกันนะครับอยุธยายูไนเต็ดไล่บท ลำพูนวอริเออร์แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะครับสุดสวยนะครับ ชนะนันป้อมบุปผานะครับเปลี่ยนชื่อเป็นวีโรจน์ยิงตีเสมอในนาทีที่ 91 นะครับ ทำให้อยุธยาเก็บ1แต้มที่มีค่าไปได้ในบ้านนะครับก็ยังต้องตามหาชัยชนะในบ้านนะครับในกรุงศรีสเตเดียมให้ได้นะครับ3แต้มนะครับยังไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมานะครับมี14แต้มนะครับอยุธยานะครับ แข่ง13ชนะ3เสมอ5แพ้5นะครับตามหลังอุทัยธานีด้วยสกอร์ ลูกได้เสียอยู่4ลูกนะครับ อันดับที่12หายใจขึ้นมาได้บ้างละจาก9นัดเพิ่งมาเก็บ3แต้มได้นัดนี้นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหลังจากเอาชนะกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดไปได้2-0ก็ทำให้แต้มขึ้นมา13แต้ม แข่ง13ชนะ3เสมอ4แพ้6นะครับ อยู่อันดับที่12นั่นเอง อันดับที่13คือฉลามชลนะครับนัดนี้ไม่มีแต้มอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากแพ้สุโขทัยมา1-2ที่สุโขทัยก็มาแพ้ให้กับระยอง0-1นะครับที่บ้านของระยองครับมีอยู่11แต้มนะครับแข่ง13ชนะ2เสมอ5แพ้6นะครับ11แต้มนะครับนี่โค้ชอ้นนะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับมารับหน้าที่กุมบังเหียนแทนวิทยาเลาหกุลนะครับโดยมีผู้ช่วยโค้ชก็คือโค้ชตีนะครับสินทวีชัยนะครับ อันดับที่14คือพลังการ FC นะครับมี9คะแนนนะครับยังไม่มีแข่งนะครับก็คือยังถือสถิติชนะ1เสมอ6แพ้5มี9แต้ม ลำพูนวอริเออร์นะครับเสมอมา3นัดรวดแล้วครับล่าสุดก็เสมอกับอยุธยานะครับ1-1เก็บได้เพิ่มได้อีก1แต้มอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ พลังการลำพูนแล้วก็นครราชสีมาเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับมี9คะแนนนะครับ ชนะ1เสมอ6แพ้6นะครับ นครราชสีมา FC นะครับบวยของตารางอยู่นะครับณขณะนี้แข่ง13ชนะ1เสมอ4แพ้8นะครับนัดนี้โหแพ้ถล่มทลายเลยครับให้กับอุทัยธานีไป0-7นะครับที่บ้านของอุทัยธานี ก็น่าจะ เสี่ยงต่อการตกชั้นมากนะครับ เสี่ยงต่อการตกชั้นอย่างมากมายเลย ดังนั้นก็ขอให้ เก็บแต้มคงต้องดูว่าสวาแค้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับยังไม่มีข่าวใดๆออกมานอกจากข่าวว่าอิสระศรีตโล bye bye ละเมื่อกี้แสดงความรับผิดชอบนะครับ ก็ดูว่า ใน มีกลางตารางกลางสัปดาห์มี การแข่งขันACL แล้วก็ ACL2 อยู่ครับยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีระหว่าง บุรีรัมย์แบงคอกนะฮะที่ต้องไปฟาดแข้งนะครับ อย่างไรก็ติดตามรับชมนะครับผม ในสไลด์ที่2เป็นสรุปผลการแข่งขันใน อาทิตย์นี้นะครับของนัดที่13สามารถเลื่อนไปชมได้เลยนะครับณขณะนี้ลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ ลักษณะแบบดูไปด้วยพากไปด้วยยังไม่มีทรงครับ ลิเวอร์พูลยังไม่มีทรงครับแต่ว่า ก็ยังครองบอลอยู่ ผัดกันรุกผัดกันรับเหมือนจะเจ้าบ้านน่าจะ ครองเกมทำเกมได้ดีกว่ารอสวนอะไรประมาณนี้ ส่วนลิเวอร์พูลก็ต่อบอลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ยังหาทางไม่เจอครับ ดังนั้น ผมให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ